สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอนสบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พอๆกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าปานุย เอาเขาก็มาแต่บ้านปานุยลุงนุ้ยโทรเอานะลุงนุ้ยโทรเอาให้มาก กินเป็ดเพิ่นวะ อ้าวเมนูเป็ดอีกแล้วมื้อนี้ อบบ่นี่นะ
อบน้ำค่ะ
ครับเท่าพี่น้องเอ้ย หรือสิว่าต้มก็ว่าแม่น
ปิดเสียงน้
แซ่บแน่นอนพี่น้อง อบเป็ดว่าซั่น แซ่บๆนัวๆน้ำกัน
ำเป็ดพี่น้องเป็ด
อบเปื่อยอยู่วะเนี่ย
บ่เปื่อยเป็นไรข้าวหิวเขา
ตัวไม้บ่คือตัวว่านนี่
ตกไหม
โอ้กินแต่เป็ดพี่น้องช่วงนี้เป็ดปลานุ่ยบ่ได้ยั่งแท้ๆฮะ
เป็ดเน่ามึง เป็ดเน่า
เป็ดน้องแอนจี้บ่มื้อนี้
การมือเปลี่ยนกัน
โอ้นึกว่าเป็ดปลานุ่ย
เปลี่ยนกันพี่น้องเลย
โอ้เป็ดแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเนี่ย เมนูเป็ดเมนูเป็ดทอดบ่ตัวนะโอ้เป็ดมันอยู่เลยยังมาทอดอีก
เอาน้องขนุน
โอ้โหพี่น้อง มาพี่น้องมามากินน้ำกันสุขุสุขคน แซ่บนัวๆน้ำกันเลยเนี่ย
มา
เอ้ยโยมมาโยมมาทางปัญญาไป
เอาไปนั่งมาเรียบดีกว่าเออ
น้ำสบายดีพี่น้องเลยลูก
ไข่ด้วยสบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
โอเค
สบายดีพี่น้อง
เออ
อีกเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
นาว่าวว่าดวงหรือหรืออ่าว โอ้นาว่าว นาว่าวร้านเคยพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้ แล้วว่ามื้อนี้โอ้บ่โชคสิแล้วเนาะ
เกือบเกือบเกือบ
<laughs>
เกือบแล้ว
ตัดให้นั่นแหละ
น่ะ
ได้ตัดแล้ว
โอ้
มันมีแต่เก็บตัวเขา ให้เป็นตัดบ่ได้
คนน้อยอยู่ทางหลังพี่น้องเอ้ย อ่าไปเข้าไปคั่วหาสายไฟซะเด้อ
อุ้ยยามันจะช็อตลูก
อืม
มันจะช็อตมาไม่จะช็อต
บ่ บ่พี่น้องว่าบ่
สวัสดีปะลุงแล้วเร็ว
สบายดีเอาสบายดีปะลุงด้วยเหรอ
สบายดี
เด้อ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 
มาดี
สบายดีปะลุง
ในรถใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้เอ้ยคักขนาด เจ้านั่นก็กดเพลงเพิ่นน่ะตีดื้อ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 อยู่ เออเดี๋ยวสิ น่ะกดอีกแล้ว
แซ่บ
เป็ดน้องแอนจี้พี่น้องมื้อนี้ ยังจักโตเป็ดน้องแอนจี้นี่สิแล้วเข่าอยู่บ่เนี่ย
ตัวเดียวหอยอยู่เพื่อน
ยังตัวเดียว
เรื่องเรือแล้วข่าว คนข่าวอีกตัวนึง
อ่า มัดพอดีเป็ด
อยู่บ่ปานเขา
อ่ะปลานุ่ยคือบ่กิน
กินกินคือกันกินคือกัน
เอา
ไปทำกันมา
งานที่เขาทั้งนั้นบ่
เออเฮาจะเข้าหาแอนจี้พี่
มามามา
ไปคนหน่อยมั้ง
เด้อ
มันคือ
ใส่ขาตั้งกล้องมาเด้อพี่น้องมาเนี่ย ยาวเลยได้เฮาเนี่ย ให้ขนุนครับเขาใหญ่เอาบ่จอกได้แล้วบ่จอก เว้าก็บ่ได้มาที่โรงเรียนแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่น้อง กระเทียงน้ำกัน
อ่ะเอาไปทำก็จะเอาตั้งพ่อใหญ่เนี่ย น้ำน้ำน้ำจ้ะ
เป็นไงพี่
น้ำเย็นจ้ะ
อ้าวจามอีก
เอาใช่ใช่
น้อยๆก็ได้ โอ้ยข้าวไหม้ขึ้นมาเหนียวแถบาทนี่
อย่างนั้นได้เลยนะ
ทำไมเหนียวเหนียว
ปานข้าวหุงเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่คือมารวมกันแค่ขางให้
เหลว เสร็จบ่เสร็จบ่
อ้าว สดเลยเด้อพ่อใหญ่เด้ออย่าเกรงใจเด้อ
แล้ว
ก็ต้องอายลูกอายหลานนะ ลูกหลานนะห่วยไว้ปัดจุกมวยยามกินข้าวนี่
เวลาเฮ็ดเวียกจะเล่นนี้ได้
โอ้ย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเราสิสด
เมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย
มันฮ้อนเย็นใช่ไหม ยามกินข้าวไว้ปัดชกมวยพี่น้องยามเฮ็ดเวียกว่าแม่นคนป่วย <laughs> ว่าใจเจ้าของดอกวะ
อืม อย่างนั้นมาจัก
ยังลงยัง
ร้านหน่อยอย่างนั้นมาจัก
ยัง
อืม
อืม
พี่ดื้อ หมอกระตื่นนะเนาะตอนเทิงแล้วว่าเนี่ย
อืม
ตรงแดง
เรื่องเลยนะ
จิตปากแล้ว
แม่เขากินข้าวก็ยังเหรอ
เขาติด
ตามมักทั่ว
อืม
นี่ไงเขาเรากินเป็ดอยู่บ่แล้วคือเรา
อืมกินเป็ดบ่ได้แล้วแม่กินเป็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่เขากินข้าวแล้ว กันกินได้นี่ว่า ฝากไปให้
ตามมักทั่ว
เอามาคือเราก็กินไม่ได้
ไก่กินได้หรือไก่
ไก่ผักกินได้
ได้อยู่
ไปกินบ่ได้หมูกินบ่ได้
มันหัวใจเขากิน
อืม
บ่มัน
อืม
ดีจัง
ซื้อน่องไก่มาไว้ให้เพิ่นเพิ่นก็สิปิ้งกับตำทั่วนะ
อืม
มันเบิ่ง อยากนั่น
เขาติดปากว่ะ
อืม
อืม อยากว่า อืม ยายยังกิน
มันยังคือเขาติดปากว่า
อย่าไปเอาเถอะ มันดูด
ดู
ดูตรงนู้นอีกพี่น้องเอ้ย เขาติดปากร้านไว้
มันก็แก็บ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 อย่างนั้น
โอ้คนกระจ้องนะ
แค่ยังลูก กินข้าวแซ่บ
ขาวขนาดพี่น้องขาวปะนุ่ย
น้องแอนตี้
เขาไหม้เพิ่น
ยังไม่อยากมุ่นครับมันอยากมาแห้งเลยครับ
เขาบ่แห้งบ่
อืม
มาเราไปเรียนมันก็เลยมัน ย่างบ่เขา
อืม
เปื่อยดีอยู่ว่าอบนะ เราได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง หลังจากเอาลงหม้อแล้ว ถ้าเป็ดนุ่มนะถ้าเป็ดแก่ก็สองชั่วโมงหมดแล้ว ถึงพอดี เป็ดเปื่อยนะ แซ่บ
เฮ็ดวางดับหน้าเนี่ย
เป็ดยังอ่อนอยู่เนาะ
ลุงหนุ่ยแซ่บ
ถ้าเห็นน้ำมัน
อืม
ถ้าจะบวงนั้น
เป็ดแต่สามโลสาม
นี่นะ
เอาเป็ดปล่อยไปได้บ่
อืมฉัน เวลาทุกมือ
งาม ของพ่อใหญ่บ่
ลาบใส่มะกอกเนาะ เป็ดงาม
อืมมันไม่มากอกครับ
อืม
มากอกพญานั่งเบิดบ่เลย ถาม
โลเลย
ยกมือก่อน หาเครื่องมาพร้อมกัน ในประกอบได้บางอย่างยังมาลาบต้มกัน
น้องแนนซี่น้องเจนนี่นะ
แล้วข่าวสรุป <laughs> สรุปข่าว
ลองเกี่ยวเขาแล้ววะ
เกี่ยวเขาแล้วนะ
แต่น้องใจทั้งบ้านแล้วอีกก็เนาะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
นี่มันก็ออกมาอีก
มามือใด
อืม
เขาตาเฮิมกับมัน
มันอึดมันนะแถวขาเงินมัน
มันเจ้าใครกันเนี่ย
ไปก็
ตาเฮิมตาเฮิมกับภาษากัน
เจนนี่บ่
โอ้อันนี้น้อยนะ
ในบ้านเฮานี้
มามันนะมันออกมา
มาไปปังนี่บ่
บ้านนั้นบ้านอะไร น้ำหมง
เออมันบ่เลย
เฮิม
ก็หลายคนอยู่ได้ไปเอาเมียอยู่หั่นน่ะ
บอกคน
เฮาหักบ่จักเขาเจ้า
คนบ้านน้ำหมง
บ่เมียเมียเราคนละมง
คนบ้านที่สว่าง
อืม จักไปเด้เฮาคือบ่จักเนาะบัดนี้ชื่อเหิมบ่
อืมสีเฮิม
ผู้ชายบ่
ที่สาย
เห็นอยู่
เฮาคือบ่จัก เฒ่าแล้วบ่
มีเข้าอะไร
รุ่นเท่านี้
แก้ก็ได้
แก่กว่าบ่
อ่ะ
ไปเนาะเฮาคือบ่
เขาติดปากน้อยเดียวยังกินบ่เบิดอยู่
รู้จักกับเขาเจ้าบ่
โอ้ย โอ้ย
พี่น้องกัน
หรือว่าลูกหลานอืม
อยาก
เงินยืนกับ ทางน้ำต้นมงใหญ่เด้ จุ่มมันซุ้มนะ กะอยู่บ่แกมทงหนากันนะ
ต้นม่วงใหญ่บ่
อืม
รับเอาเมียอยู่หันบ่
แล้วมีอยู่
อืมภาษาทำเนี่ย
ที่สว่าง
ไม่รู้นะ
มันคือสว่างบ่
อืมอืมเหียแตกเป็นพอ
เป็นคนน้ำหมง
อืม
อืม
เขาเห็น
เหียแตกเหรอ
ไม่ใช่แพมเพิร์ส
ถึงนี่ไหม
เป็นไง
ลองไว้
บ่แม่นบ่ไอ้เขื่อม
เออนั่นละ
เออนะบ่
อืม
อืม
คนที่ว่าเป็นดีนะ
เออไอ้เขื่อมแล้วครับว่าเฮือนอันเป็นม่วงใหญ่นะ
อืม
โอ้เราแบบมีสีสว่าง
เอออันนี้ที่ว่า
กับกับพี่น้องกับบ่กับเจ้าน่ะ
เออ
โอ้
เออ
เขื่อม
เออ เราว่าผิดได้
<laughs>
อืมเราเก่ง เรามาขายเครื่องแล้วว่าเก่งเก่ง
เราคลายเครื่อง
ขายอันฝาบอกขายยังวะ น้ำไม้ก็ขาย
อืมใครยังไง
ขายทุกอย่าง
เห็นเลย ใส่ถ่วงดีๆ มันแม่นเลยนะ
ครับ ครับครับครับ
มันจะเข้าแล้วนะ
ได้นะ คือสิบ่ทันแล้วดอกหน้าเพิ่นหลายได้
เหนียวเด้อ
หน้าเพิ่นหลาย อย่าพันแล้วดอก เฮาก็บ่ได้ค่อยไป หาเพิ่นไปได้ แต่อ้ายเพิ่นยังนะไอ้เสียงยังน่ะไปแล้วแต่กี้ ไปตึงแหเสมองกับเพิ่นน่ะได้พาไปนะ ไอ้เสียง เสียเพิ่นเสียเนี่ยบ่ค่อยได้ไปไปได้ สงัดพี่น้องเอ้ยสวยมากล่ะ แดดเปรี้ยงๆ
อยากเห็นเนี่ย
เห็นรถบ่เฮ้ยเจมี่ หืมโอ้ โห
บ่ลง
อยากลงนะคะ
อืม
เหนียวเหือกเกือบเกือบ
เหี่ยวเลย
เจ็บ
มาหา
ทำมัน
เบากะลีคือเช้าไวแท้น้อง หึ
เราทนบ่ทนดีอยู่
กินมันกินมาลายไปครับ
โอ้ย
เมามัน
ยันเมาบ่
อย่าตัดกลับไปแล้วบ่
บ่มีปัญหาเครื่องมีปัญหาน่ะเรียบร้อย
อืม อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันคือเจ้าก็ว่าเขาตัด
ไอ้ซ้ำ
แล้ว
ตัดเป็นพ่อนบอเลยนะ
บ่เขาจะตัดอันนี้เลย
ยาย
มันคือเป็นตอนนะ
น้องไอ้อะ เจนะมันจากจอว่าเครื่องมันแล้ว
เรียงรับทราบครับ
อืมเรียนรับทราบแล้ว
เครื่องของเราน่ะน้อยดับไม่ดับลงนะ
หากใครอยู่เจ้าเขานา
นักบริณาไปได้แล้วเขาก็ได้ ยักง่ายได้
อืม
อิ่มเอาให้อิ่ม
โอ้ยำกินเชยมึงนะ
ลองทำฝรั่ง
อืม
เฮ้ยนะ
ถ้าว่าเอาหลายๆเห็ด
เอาไปด้วยเนี่ย ยำกินเชย
ผ่อนแล้วนะ เป็นหมดง่าย
น่าจะมีเดียวแห้ง
อืมนาแล้วก็ไปยังแห้งมันได้เลย
แนวมันบ่
อืม นาพูดกับบ่แห้งนะ
เจียวย่างบ่ทางน่ะ
ผัดไก่เจ้าใส่
ยังนะ
เอาอยู่
น้ำปลาเออเจ้าใส่ น้ำตาลก็ ทำมามากบอก โอ้โห
เอาติดมือ อืม อยากเนาะ
แล้วก็มันตัว
อันจี้บริษัทอันโออิชิน้ำบ่มา
บ่บ่มี
อืม
มีโออิชิบ่
อืม
เมาเลยเนาะเฮ็ดเวียก
ใช้โออิชิจังน้อยพี่น้องจังนัว สดไปได้นัวแบบนั้น
พี่น้องที่บ่มีครับพี่น้อง บ่มีที่
หมดบ่จักอันนั้นนะ
ยังยัง
หมดบอกแล้ว
ยังยัง
แม่นบ่ที่ดอก
ยังยัง
ได้นะไปแล้ว
บ่บ่
ไปคำสวยบ่
พากันกินแล้ว
เมื่อวานก็ว่าสิเอามา ลาบสู่ทีมงานกินอยู่เอาบ่อยู่กินครับ
อืม
แล้วเราก็เจ้ากับมือเอาหมด
อืม
โอ้ยว่ะ ทีมงานบ่บ่อยากเป็ดบ่วะ
กิน เปิดเพลงหมอบ่
ต้องได้กินดีบ่ไผแต่เป็ดเนาะ
แล้วเราก็เมื่อเจ้าเซล อืม
มันบ่คิดอยากไปแล้ว
อืม บอกเจียวอูปิ้น ทีเดียว
มื้อแซ่บทุกมื้อเป็ด
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมันขนาด เอ้ย บา นี่ไม่เป็นไร ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอนที่ติดตามพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
อืมตอนนี้